อุปกรณ์สำหรับทำฟีโรโมนแล้วก็ส่วนประกอบนะครับ มียีสต์มีกล้วย น้ำตาลปี๊บ ไข่ผึ้งที่เราต้มเสร็จนะครับ แล้วก็น้ำที่เราต้มเอาไข่ผึ้งเสร็จนะครับ ก็จะทำฟีโรโมนกันนะครับ หมักไว้ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะครับ เดี๋ยวถุงนี้ก็จะ พองขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะยีสต์ทำงานนะครับ ยีสต์ก็ทำงานไม่ต่างจาก อี เอ็ม นะครับ เราก็ต้องมาคายลมออกนะครับนี่จะหมักแบบนี้ไว้เลยนะครับ เพราะว่าถุงเรามีพื้นที่เยอะอยู่แล้วนะครับ รอให้เย็นครับ อันนี้ฟีโรโมน อันนี้ไข่ต้มเสร็จแล้วนะครับ ส่วนนี้เสร็จเอาไว้ทำฟีโรโมนจากน้ำตรงนี้นะครับ ผึ้งโพรงป่าและชันโรงอุดรธานีขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ